สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เรียนการงานกับคุณครูฟาง คุณครูจะมาสอนในเรื่องวิธีการปลูกผักค่ะ วันนี้นะคะ วิธีการที่ครูจะเลือกใช้คือการปลูกผักโดยใช้เมล็ดค่ะ วิธีการที่ครูจะมาบอกนะคะ เป็นวิธีการที่ง่ายมากๆ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ อันดับแรกทุกคนจะต้องเตรียมดินสำหรับปลูกผักก็คือการที่เรามีภาชนะสำหรับปลูกไม่ว่าจะปลูกไปกระถางหรือว่าที่แปลงเกษตรก็ได้นะคะ โดยการที่นักเรียนนำดินมาใส่ในภาชนะที่ปลูก แต่ถ้าเป็นพื้นดินที่แปลงเกษตรนักเรียนสามารถนำจอบมาขุดหรือพรวนดินบริเวณที่ต้องการจะปลูกนะคะ หลังจากที่นักเรียนเตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อมาก็คือนำเมล็ดผักนั้นไปแช่ในน้ำนะคะ อาจจะแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วจึงนำขึ้นมาผึ่งเอาไว้นะคะ ประมาณสิบนาทีค่ะหลังจากที่เราผึ่งเมล็ดพันธุ์ให้แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สามคือการโรยเมล็ดลงบนพื้นดินบนภาชนะที่เราต้องการจะปลูกค่ะ วิธีการนะคะ เพื่อไม่ให้เมล็ดมันติดและหนาจนเกินไป เราจะต้องผสมทรายลงไปในเมล็ดพันธุ์คนๆๆแล้วก็เอาไปโรยค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ หลังจากที่เราโรยเมล็ดเสร็จแล้ว เราก็จะมากลบกัน วิธีการกลบนะคะ จะใช้ดินก็ได้ หรือจะใช้ฟางมาคลุมก็ได้นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนใช้ดิน จะต้องกลบดินเพียงเล็กน้อยนะคะ ประมาณเท่ากับความสูงของเมล็ดนะคะ ในขั้นตอนที่ห้านะคะ ก็คือการรดน้ำผักค่ะ ในการรดช่วงแรกๆ เราอาจจะรดเช้ารดเย็นนะคะ แต่ถ้ามันโตขึ้นมาหน่อยอาจจะรดแค่ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นอย่างเดียวก็ได้ เวลาการรดนะคะ ช่วงแรกๆเลยเนี่ย เมล็ดยังไม่มีรากยังไม่มีที่ยึดเกาะฉะนั้น เราจะต้องรดน้ำเบาๆเพื่อป้องกันการเมล็ดกระเด็นไปอยู่รวมกันนะคะ และถ้านักเรียนเห็นต้นหญ้านะคะ นักเรียนจะต้องถอนออกเพราะว่าต้นหญ้าเนี่ยมันจะไปแย่งสารอาหารผักของเรานั่นเองจ้า และในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือเมื่อผักเนี่ยมันโตเต็มที่แล้วเราก็จะตัดมารับประทานนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับวิธีการปลูกผักแบบใช้เมล็ดของครูฟางไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วต่อจากนี้ไปนะคะ คุณครูจะให้เราลองปลูกนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ที่ครูได้เตรียมไว้ให้นะคะ ให้นักเรียนลองปลูกถ้าปลูกแล้วได้ผลแบบไหนลองถ่ายรูปมาอวดกันบ้างนะคะ และในครั้งนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีจ้า